โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการสอบกองทุนนะครับด้วยท่าเทรดง่ายๆนะครับที่มีอัตราการชนะสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญในการเทรดก็คือการรอนะครับโอเค อย่างแรกเลยนะครับเราไปดูทวนก่อนนะครับคลิปก่อนหน้าก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ trade setup ที่ใช้ในการเทรดเฟสหนึ่งเนาะเฟสหนึ่งเนี่ยผมก็มีการเทรดไปทั้งหมดจริงๆก็มีแค่สี่เทรดนะครับก็มีออเดอร์แรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ชนะ สาม แพ้หนึ่งนะครับด้วยการใช้ average R ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับความเสี่ยงก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเฟสที่หนึ่งเนาะเพราะว่าเฟสหนึ่งเนี่ยนะครับมันต้องการกำไรที่สูงหน่อย เราก็จะใช้ความเสี่ยงที่เยอะหน่อยนะครับในการเทรดแล้วก็ใช้ อาร์ อาร์ ที่ต่ำนะครับต่อมานะครับในส่วนของเฟสที่สองนะครับผมมีการสอบต่อนะครับหลังจากเฟสที่หนึ่งเนี่ยนะครับผ่านตั้งแต่ตอนต้นเดือนมกราก็ไม่ได้สอบต่อทันทีนะครับมาสอบต่อในช่วงต้นเดือนกุมภานะครับอันนี้ก็เริ่มสอบนัดแรกนะครับก็ประมาณวันที่สี่กุมภานะครับก็แป๊บเดียวก็ผ่านนะครับผ่านวันที่สิบสองเพราะว่าเรารอเฉพาะ trade setup ที่มีคุณภาพเนาะในการเทรดนะครับก็เทรดไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ออเดอร์นะครับที่เทรดที่มีผล loss แล้วก็ win นะครับบางออเดอร์ก็มีการปิดเสมอบ้างนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าโดยรวมนะครับก็มีออเดอร์ที่ชนะทั้งหมดสามเซตเหมือนกันนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งเซตนะครับก็คือ win rate ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสอบเฟสสองเนี่ยนะครับผมก็ลดความเสี่ยงลงนะครับเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป้ากำไรมันต่ำลงเนาะแล้วก็เน้นนะครับการใช้ average อาร์ อาร์ นะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปกติก็จะใช้ อาร์ สอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับว่ามีการเทรดยังไงบ้างนะครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างตัวแรกนะครับที่เริ่มเทรดนะครับก็คือวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับก็เริ่มต้นเดือนเนาะก็มี trade setup นะครับที่เกิดขึ้นใน time frame สามสิบ นาทีนะครับปกติผมก็จะเทรดในช่วงลอนดอนเป็นหลักนะครับสำหรับการเทรดสั้นนะครับอย่างแรกเลยก็คือลอนดอนเปิดนะครับเกิด price action นะครับมีแท่ง imbalance แท่งนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วต่อด้วยนะครับมี เอ ฟ วี จี นะครับในระหว่างแท่งที่หนึ่งนะครับถึงแท่งที่สามโดย เอ ฟ วี จี นะครับก็คือ gap ของราคานะครับระหว่างปลายไส้แท่งที่หนึ่งกับแท่งที่สามตรงนี้นะครับเราสามารถใช้เป็นโซนเทรดได้นะครับในระหว่างที่มีเทรนรุนแรงนะครับทีนี้นะครับพอเกิด เอ ฟ วี จี เนาะมี imbalance นะครับตรงนี้นะครับผมก็ขยายดูนะครับใน time frame ชุดเล็กหนึ่งนาทีนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับพอขยายดูนะครับก็ใช้ Fibonacci นะครับตรงนี้นะครับในการหาสัดส่วนพื้นที่ในการเทรดแล้วก็จุดเทรดนะครับจะอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถึง เจ็ดแปดหก stop loss นะครับวางไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้นะครับ Take Profit ในเฟสที่สองนะครับจะมีการแบ่งปิดนะครับโดยไม้ที่หนึ่งจะปิดที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า อาร์ นะครับส่วนออเดอร์ที่สองนะครับก็จะ run ขึ้นไปประมาณ ส สองจุดห้า นะครับถึง สาม อาร์ อาร์ นะครับเพื่อให้ average R ในแต่ละเทรดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเราใช้ความเสี่ยงที่ค่อนข้างน้อยนะครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น RR ประมาณ สอง ขึ้นไปนะครับโดยเฉลี่ยแต่ละเซตเนี่ยนะครับเป็นค่าที่เหมาะสมนะครับโอเค ทีนี้นะครับการที่เราจะวางจุดเทรดลึกหรือไม่ลึกตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับ volume profile นะครับผมก็มาดูที่ volume profile นะครับว่ามีการกระจาย volume ยังไงนะครับใน range ที่เราสนใจตรงนี้ โอเคนะครับตั้งแต่นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไปจนถึงจุดย่อตัวตรงนี้นะครับ volume เนี่ยมีการกระจายบริเวณตรงกลางนะครับค่อนข้างเยอะนะครับส่วนฝั่งด้านล่างนะครับไม่ค่อยมี volume แสดงว่านะครับมีโอกาสที่ราคาเนี่ยนะครับจะย่อตัวได้ไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะวางจุดเทรดนะครับขยับสูงขึ้นหน่อยนะครับเข้าใกล้ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับถ้า volume อยู่ต่ำเราก็จะปรับจุดเทรดให้อยู่ลึกหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิด volume อยู่สูงนะครับก็ปรับสูงๆหน่อยประมาณนี้กันตกรถนะครับแล้วก็ limit ไปเลยนะครับแล้วก็แค่รอนะครับให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมา ถ้าเกิดไม่ย่อลงมาก็ไม่เทรดนะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้สัดส่วนในการเข้าเทรดผมจะใช้ค่าเดียวนะครับฟิโบนัชชีนะครับสัดส่วนประมาณนี้แหละนะครับถ้ามันมาไม่ถึงตกรถก็จะไม่ตามนะครับจะเซตค่าเดียวแบบนี้แหละนะครับแล้วก็มีปรับจุดเทรดนิดๆหน่อยๆนะครับในโซนพื้นที่ตรงนี้ตาม volume นะครับทีนี้ก็รอจนกว่าจะจบออเดอร์ไปเลยนะครับเซตนี้นะครับ stop loss นะครับค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ อี ยู ก็คือ ร้อยกว่าจุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า stop loss เรากว้างนะครับเกินกว่า ร้อย จุดเนี่ยนะครับสามารถถือปะทะช่วงตลาดนิวยอร์กเปิดได้อ่ะออเดอร์แรกก็ take profit ไปนะครับประมาณ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ถือออเดอร์ที่ สอง ต่อนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดออเดอร์ไปนะครับก่อนที่ข่าวนิวยอร์กจะออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ในส่วนของออเดอร์ที่สองนะครับ ในเฟสที่สองเนี่ยก็จะเทรด อี ยู เหมือนเดิมนะครับ ในเฟสที่สองเนี่ยผมจะไม่เทรดหลายคู่นะครับ ก็คือจะโฟกัสที่คู่เดียวเลยเนาะ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำเน้น RR เป็นหลักนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับหนึ่งก็คือช่วงตลาดลอนดอนนะครับ อันนี้เป็นช่วงบ่ายสองนะครับ เกิด price action แล้วก็มี FVG นะครับใน สามสิบ นาทีนะครับ เรามาดูchecklist เรานะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ มีแท่ง imbalance สามสิบ นาทีตรงนี้นะครับ เกิดในช่วงลอนดอนสองนะครับ มี FVG นะครับใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ ต่อมานะครับผมก็วางสัดส่วน Fibonacci ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับเข้าไปดูนะครับใน time frame หนึ่ง นาทีนะครับ จุดเทรดผมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่สัดส่วนเหมือนเดิมนะครับก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถึง เจ็ดแปดหก นะครับ ต่อมานะครับก็คือใช้ volume profile นะครับดูว่าเราจะปรับจุดเทรดประมาณไหน ดึงจากจุด low ถึง high นะครับปรากฏว่าจุด volume นะครับกองอยู่ฝั่งบนนะครับมีความหมายว่ามีรายย่อยออกออเดอร์ sell ด้านบนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นราคามักจะย่อตัวได้น้อยนะครับ กรณีแบบนี้นะครับผมก็จะปรับจุดเทรดให้เข้าใกล้ ศูนย์.
ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับจะไม่วางลึกมากนะครับเพราะว่ามีรายย่อย sell เยอะนะครับราคามักจะย่อตัวได้น้อย แต่ว่านะครับอย่างน้อยที่สุดมันจะลงมาเกี่ยว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก่อนนะครับก่อนที่จะไปตามเทรนทีนี้นะครับถ้าเกิด volume อยู่สูงนะครับเราสามารถใช้วิธีขยับ ที พี ให้ขึ้นไปสูงได้นะครับเพื่อไม่ให้ R เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับจุดเทรดสูง ที พี ก็อยู่สูงได้นะครับทีนี้เซตนี้นะครับผมก็วาง ที พี สอง ไม้เหมือนเดิมนะครับในเฟสที่ สอง ไม้แรกก็เซตไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า อาร์ ไม้ที่ สอง ก็ประมาณ สองจุดสอง อาร์ อาร์ นะครับประมาณนี้แล้วก็ limit order นะครับก็รอให้มันย่อลงมานะครับไม่มีอะไรนะครับมันก็แตะออเดอร์นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ที พี ไม้ที่หนึ่งนะครับไม้แรกใช้ความเสี่ยงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ take profit ไปไม่ยากนะครับแล้วก็ไม้ที่ สอง ก็ take profit ไปประมาณ สอง อาร์ อาร์ นะครับทำให้ average R เนี่ยนะครับในสอง order นี้นะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า อาร์ อาร์ นะครับด้วยความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กำไรมาแล้วนะครับอีกเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่สี่นะครับก็คือเป็นออเดอร์ต่อเนื่องนะครับวันที่เจ็ดนะครับเราก็เทรดเหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมนะครับหนึ่งนะครับก็คือเกิด price action นะครับแล้วก็มี เอฟ วี จี นะครับในช่วงลอนดอนเปิดนะครับตั้งแต่บ่ายสองถึงสามโมงขึ้นไปนะครับแล้วก็ราคานะครับมีการย่อกลับมานะครับเหมือนเดิมนะครับ checklist เรานะครับประกอบไปด้วยแท่ง imbalance สามสิบ นาทีนะครับฝั่งตามเทรนสองมี เอฟ วี จี สามสิบ นาทีนะครับสามนะครับเราก็ใช้ volume profile นะครับใน low time frame โดยนะครับกำหนดสัดส่วน Fibonacci ขึ้นมาก่อนนะครับผมดึงตั้งแต่บ่ายสองขึ้นไปนะครับแล้วก็จุดเทรดก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ หกหนึ่งแปด ถึง เจ็ดแปดหก เนาะแล้วก็ take profit นะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อาร์ นะครับแล้วก็ก่อนเทรดนะครับก็ขยายดูนะครับใน low time frame นะครับตรงนี้แล้วก็ดูที่ volume profile นะครับดึงจากจุดนี้ขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ volume อยู่สูงนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีรายย่อยออก order sell ฝั่งด้านบนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยปรับจุดเทรดให้อยู่ใกล้ หกหนึ่งแปด นะครับแล้วก็ take profit เนาะก็อยู่สูงหน่อยนะครับแล้วก็ limit order นะครับในตอนช่วงตลาดลอนดอนแล้วราคาก็ลงมาเกี่ยวนะครับหลังจากราคาลงมาเกี่ยวแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเราก็รอนะครับรอเฉลยไปเลยนะครับว่าตลาดจะเอายังไงนะครับก็ปรากฏว่า stop loss นะครับ stop loss ก็หยุดเทรดไปเลยนะครับก็คือไม่เทรดต่อนะครับคำว่า stop loss เนี่ยนะครับในความหมายของผมก็คือต้องหยุดเทรดนะครับจะไม่มีการแก้ไม้ใดๆนะครับทีนี้ก็ไปรอเทรดในวันถัดไปนะครับอันนี้ก็เสียไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับที่เราได้มาก่อนหน้านี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะก็ไปเทรดต่อในวันถัดไปนะครับอ่าโอเคสำหรับออเดอร์สุดท้ายนะครับก็คือเป็นออเดอร์วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตลาดเอื้อต่อระบบเราพอดีนะครับสิ่งที่เกิดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเกิด price action นะครับในช่วงลอนดอนนะครับหน้าตาแบบเดิมเวลาเดิมนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งมีแท่ง imbalance สามสิบ นาทีนะครับสองมี เอฟ วี จี สามสิบ นาทีไหมก็มีนะครับแต่ว่าเป็นบริเวณตรงนี้นะครับอันนี้คือ เอฟ วี จี สามสิบ นาทีนะครับเป็น gap นะครับของราคาระหว่างปลายไส้แท่งที่ หนึ่ง กับแท่งที่ สาม นะครับ ต่อมานะครับเราก็ขยายเข้าไปดูใน time frame หนึ่ง นาทีนะครับ ผมก็กางสัดส่วน Fibo นะครับจาก low ตรงนี้นะครับขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สัดส่วน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ในการเทรดนะครับ แล้วก็ trade setup ชุดนี้นะครับมีการวางจุดเทรดนะครับค่อนข้างลึกใกล้ๆกับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ เพราะว่าใช้ volume profile นะครับมาช่วยเช็ครูปแบบการกระจายตัวของ volume นะครับ ปรากฏว่าใน range ของราคาที่เราสนใจนะครับ volume อยู่ค่อนข้างต่ำงั้นนะครับให้เข้าก่อน ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ volume อยู่ต่ำอย่างเงี้ยนะครับมันมักจะย่อได้ค่อนข้างลึกนะครับ เซตนี้ให้รีด R นะครับ ส่วน stop loss ก็ให้เผื่อลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเจาะลึกเนี่ยบางทีมันมีความเสี่ยงที่จะเกิด stop hunt ได้ง่ายนะครับ ทีนี้นะครับเราก็วาง ที พี สอง จุดนะครับเหมือนเดิมนะครับด้วยความเสี่ยงนะครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม้แรกก็วางประมาณ ศูนย์จุดห้า อีกไม้หนึ่งก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้ไม้แรกนะครับผมก็วาง take profit ประมาณ หนึ่งจุดสาม ไม้ที่ สอง ประมาณ สาม อาร์ อาร์ นิดๆนะครับแล้วก็ limit ไปนะครับเนี่ยไม้แรกนะครับถ้าเกิด ที พี มันก็จะได้ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็ take profit ไปไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ถือต่อนะครับ run ไม้ที่ สอง ต่อนะครับเราได้จุดเข้าค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เซตนี้ถือนานนิดนึงนะครับราคามีการ sideway สะสมแรงตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ take profit ได้นะครับในไม่กี่ชั่วโมงนะครับประมาณสักหกโมงกว่าก็ take profit แล้วนะครับไม้ที่สองเนี่ยนะครับได้ประมาณ สาม อาร์ อาร์ ไม้แรกประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับก็รวมๆเนาะเฉลี่ยนะครับก็ประมาณ สอง อาร์ กว่าๆนะครับประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า อาร์ อาร์ นะครับด้วยความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้คืนมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับหักลบกับที่เสียไปเมื่อออเดอร์ก่อนหน้านะครับประมาณลบหนึ่งเนาะก็รวมทั้งหมด สี่ ออเดอร์นะครับก็ได้กำไรถึง สี่เปอร์เซ็นต์พอดีนะครับก็จบการสอบไปนะครับในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผลของการเทรดเห็นไหมครับผมไม่ได้เทรดบ่อยนะครับก็มีการรอนะครับจังหวะที่ตลาดมันให้เนี่ยมันก็จะให้ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับแล้วตลาดเนี่ยมันก็จะพักไปนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาสอบไม่นานนะครับเริ่มสอบวันที่สี่นะครับผ่านวันที่ สิบสองเนาะก็ประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับก็ผ่านละนะครับอันนี้ก็นะครับหวังว่าจะเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆที่วางแผนนะครับในการสอบไปลองฝึกใช้กันดูได้นะครับ